อ่าสวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะครับ กับ Tamagotchi Meet โอเค ตอนนี้เป็นร่างผสมแล้ว ออกมาเป็นอดัลของตัวนี้ดูดูดูจะให้ดู ดูยังไงวะ เอ้ย มันไปบ้านพ่อแม่ อ่ะ นี่คือเจนที่สองของผม และนี่ก็คือเจนหนึ่งพ่อกับแม่ของตัวนี้นะครับ ไปดูเป็นไง ออกมาน่ารัก มุ้งมิ้ง แต่วันนี้ผมจะมาบอกทริคในการปลดล็อก ปลดล็อกสถานที่ใน Tamagotchi Meet นะครับ ก็คือ จะปลดล็อกไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไร ดินแดนแห่งของเล่น อ่า ดินแดนแห่งของเล่นคืออันนี้ เดี๋ยว อันไหนว่าดินแดนแห่งของเล่น อืม อันนี้ เป็นอันนี้นะครับ คือดินแดนแห่งของเล่นนะ ไปเลย นี่ นี่คือดินแดนแห่งของเล่น โอ้ย น่ารักด้วย แต่งงานเลยดีไหมตัวนี้ ยังไม่ได้ซื้อแหวน โอเค อ่า ให้น้องเล่นก่อน การปลดล็อกดินแดนแห่งของเล่น ไม่ยากครับ เราต้องไปที่ เอ่อ ห้างสรรพสินค้าของ tama ครับ แล้วก็ไปซื้อเครื่องประดับที่เป็นกองมาใส่ เราก็จะได้เลย เดี๋ยวผมบอกให้ว่ามันไปทางไหน โอเค ให้น้องเล่นเสร็จก่อน ก็คือ อ่ะ เดี๋ยว โอ้โห หลายกิจกรรมเหลือเกิน วิธีการปลดของเล่นนะ อ่ะ มาขั้นแรกเราไปไอห้างสรรพสินค้าก่อน นี่ ไปเลย โอเค พอเราไปห้างสรรพสินค้าเสร็จอ่ะ เราก็เลือก อันแรก แล้วเราก็เลือกเครื่องประดับ ใช่ปะ ร้านค้า อืม เฮ้ย นี่มันของเล่น ไม่ใช่ อันนี้ อ่า อันที่สาม เครื่องประดับ แล้วเราก็ซื้ออันนี้มา สี่ร้อย บาทเนี่ย ที่เป็นกอง ปึ๊บ พอเราซื้อเสร็จ แล้วก็เข้ามาที่กล่องของขวัญนะครับ เข้ามาที่กล่องของขวัญแล้วเราก็เลือกอันที่สองไหม ของเล่น ไม่ใช่ป่าวะ เดี๋ยว จำไม่ได้ เลือก ผมหาก่อน อืม ตึ๊บ อ่ะ อันที่สองเนี่ยแหละเครื่องประดับ โอเค แล้วก็กดใส่ อ่ะ สวมใส่ ปึ๊บ พอใส่เสร็จปุ๊บ มันก็จะปลดล็อกเลย ปลดล็อกสถานที่เมื่อกี้เลย นั่นคือสถานที่ที่หนึ่งนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ไปที่นั่นได้เลย ส่วนอีกสถานที่หนึ่งคือไอห้องแลบ ห้องแลบ tama นะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ห้องแลบ tama ก็คือ อันนี้ ไปเลย ห้องแลบ tama วิธีการปลดห้องแลบ tama ก็คือแค่เปลี่ยนวอลเปเปอร์ครับ เป็นวอลเปเปอร์ข้างหลังให้เป็นดูดาว ซื้อได้ที่ไอ โรงแรม tama เหมือนกัน เอ้ย ห้างสรรพสินค้า tama เหมือนกัน นั่นแหละ เนี่ย เราก็จะได้ พอเปลี่ยนปุ๊บ ก็จะปลดเลยนะครับ แต่ว่าต้องเป็น เจนสองขึ้นไป นะครับ ทั้งสองอันเลย ต้องแต่งงานแล้วเป็นลูกเจเนอเรชันที่สองถึงจะปลดได้ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ผมก็ ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ และคลิปหน้าจะ เป็นทริคอะไรของการเล่นทามาก็อตเดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ